เอาละครับ สวัสดี สวัสดีทุกคนเลยนะครับ อยู่รายการ KK&PPchannel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Minecraft ต่อนะฮะ อี พี ที่สามนะครับผมมา เมื่อกี้ตอนนั้นผมตัดไม้อยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ นะ ปึ๊บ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  ขอไปทางที่อุดมสมบูรณ์อ่ะ เออ ตรงนี้ก็ได้ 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 หรือเปล่า เออ ตรงนี้มันอุดมสมบูรณ์จริงเหรอวะ เสี่ยงกับการมี creeper หรือเปล่า เออ มึงก็ไปรอบๆดิ เออ นะ ก็ต้องแบบ เออ ไหนๆเราก็มีเหล็กแล้วนี่ เออ you know ปึ๊ส นะ เราก็ต้องไปตรงนู้น โอ้ เลเวลสิบแล้ว ไป แล้วของ enchant เลย มึงจะบ้าเนี่ย วัว เนื้อหมู เนื้อหมู เอ้า ตายแล้วเหรออ๋อยัง เฮ้ย What is zombie Oh achievement สร้างทำเลตรงนี้แหละ เพราะวัวแม่งเยอะ เยอะดีนะฮะ ตรงนี้เลย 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 ตรงนี้เลยเนี่ย ตรงนี้เลย ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้เลย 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 เออ ตรงนี้เลย ในข้างๆก็มีทรายเนี่ย เนี่ย ตรงนี้เลย เฮ้ย แล้วก็เริ่มจากแปรไม้ หลายๆคนอาจจะรู้แล้วแหละ เออ ผมก็ไม่อยากสอนนะฮะ คนที่รู้ว่ามึงจะสอนกูหาพ่อง อ้าว ไอสัตว์นะฮะ นะครับ ใช้ไม้นี่มันก็ได้เนี่ย เออ ไหนๆแล้วก็ แล้วก็เอามาครับ ของเฉยๆนะฮะ เสียงผมแปลกๆไป ผมก็ต้อง sorry now ด้วยนะฮะ วูฮู sorry ไม่ใช่ฮะ ไม่ใช่ฮะ ไม่ใช่อันนี้นะฮะ ไม่ใช่จะ จัสติน บีเบอร์นะฮะ พี่ผมไม่เคยบอกว่า เออ channel มึงเนี่ย ไอ ดี พี่นะเว้ย เออครับ ผมก็รู้ ฮะ ผมรู้ตั้งนานละ ว่า ไอ ไอ ดี เนี่ยที่ผมสร้าง channel เนี่ยไปผม นี่สร้างตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วันนี้ผมแค่จะลงแค่สาม part พอนะฮะ ตรงนี้หรือเปล่าเอาตรงนี้แล้วตรงนี้ดิแล้วตรงนี้แล้วตรงนี้ตรงนี้แล้วตรงนี้ คือถ้าเกิด ถ้าเราซ่อนใช่ไหม เดี๋ยวถ้าเกิดเราซ่อนตรงนี้ ตรงนี้เดินออกมา ปืบปืบ ปืบน่ะ เจอธาตุ น่ะธรรมชาติเราสร้างบันได หน้าตรงนี้เลย เนี่ยตรงนี้เลย นี่ ทำหีบ หีบเลยฮะหีบ เอ้า ต้องกดชิปอะฮะ I'm sorry ด้วย กดชิปเสร็จซะเอ้ยนั่นแหละ มึงจะบ้าไปไหน ไอ้ป่านมึงจะบ้าไปเนี่ย พอถึงห้าสิบซับเมื่อไหร่นะฮะผมก็จะ ผมก็จะเปิดหน้านะเปิดหน้า นะเปิดหน้าอะไรเปิดหน้าเอากูไปสปอยอีกกรรมชิบหายละ ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไร ในในโทรศัพท์ผมเนี่ยมีคลิปผมเยอะแยะแหละไม่ใช่คลิปโป๊นะ นะมีคลิปที่ผมไปเที่ยว นะผมก็ขี้เกียจเอาลงนะเพราะเน็ตบ้านไม่ค่อยดี คลิปอะไรก็ไม่อีกไม่รู้นะที่ไอ้พวกเพื่อนมันแกล้งผมนะฮะ เยอะแยะเลย นะฮะ ผู้ชมว่าคลิปเฮ้ยไม่ใช่คลิปดิ ไอไอบักเก็ตอะพวกคุณว่ามันกำลังอยู่ไหนตอนผมคิดว่าผมจะเป็นคน ปลุกกระแสมาขึ้นมาอีกนะฮะเพราะ เพราะว่าแม่งร้อนชิบหายเลย ร้อนชิบชิบนะฮะ เอามาอีกนี้พอแล้วมั้งเนี่ย คือ น้อยนี้ปึ๊บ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 เรื่องคำนวณด้วยด้วยนะเว้ยป่านเออ ต้องคำนวณด้วยนะเว้ยว่า ตรงเนี้ย คืออ๋อตู เออเนี่ยประตู นอนแป๊บ ประตูเช้าเหี้ยอะไรเนี่ย เช้าเหี้ยอะไรเออนั่นแหละ นะ เราก็จะต้องสร้างบ้านให้มัน ให้มันสำเร็จไปก่อนไปทีละ ขั้นตอนนะครับ เกาจมูกแบบคัน นี่แรกผมก็จะหาคนมาใหม่นั่นแหละ แต่ Minecraft แม่งแลนยากกันสัตว์ ต้องแบบต้องเปิดโคโลด้วยมั้ง ไม่แน่ใจนะฮะ ถ้าเกิดถ้าเกิดใครรู้ใครมีวิธีก็คอมเมนต์บอกด้วยนะฮะ คือผมจะมีแบบมีคนมาเล่นด้วย มีคนมาช่วยถางบ้าน คนมาช่วยขุดอะไรลงลงลงดันนะฮะ นะฮะ ผมก็แค่นี้แหละ นะ ชีวิตคนเราอ่ะ เออ จงใช้ซะแบบเนี้ยฮะ ผมอาจจะดองไว้แบบสองคลิปก็ได้นะ เป็นคนดองชอบดองคลิปดองคลิปแล้วก็อัพลงแม่งทีเดียวเลย คือวันเดียวนี่แบบ ลงแบบการแจ้งเตือนนี่กระจายอะ เออ ผมก็เคยนะ คือแบบผมเห็นมีหนึ่ง channel อ่ะ คือชั่วโมงหนึ่งอ่ะแม่งอัพคลิปหนึ่งอ่ะ แล้วคลิปหนึ่งแม่งแบบสั้นๆห้าหกนาทีเนี่ย สามสิบกว่านาทีอ่ะ เอสเค คือเน็ตบ้านเขามีต้องไวจริงๆอ่ะ เออ ผมไม่รู้ดิ channel ไหนไม่รู้ ผมลืม คือ ไม่รู้เหมือนกันนะ อาจจะเป็นเพื่อนพี่ผมมั้ง บอกว่าเพื่อนเพื่อนพี่ผมบอกนะว่า เออ เพื่อนพี่อ่ะ เออ ไม่ cast เกม มันว่า เออ มันแบบ มันเก่งด้านนี้เลยแบบ ฮะ ยังมีอายุแค่เท่าพี่ผมเนี่ย ยังมีแค่ เออ มีเยอะแยะนี่หว่า ลืมไป แบบพี่พี่เนี่ย คือเข้าคณะไฟฟ้าฮะ แต่ไฟฟ้าส่วนมากอะ แม่งจะ จะไม่มีใครสนใจเรื่อง cast เกมฮะ คนหนึ่งแหละ แม่ง แม่งบอกว่างมงาย ผมก็แบบ ก็แล้วแต่พี่เลย คือความของผมไง คือพี่ผมก็ไม่ ไม่ก็มายุ่งนะ เออ คือแบบ คือไม่ ไม่ต้องได้คนมาด่าแบบ เออ แค่อะไรก็กาก ไอ้แก่เกยแบบ แบบประมาณนี้ ไม่มีนะฮะ ดูดิ คอมเมนต์หนึ่ง ไม่มี ของพี่เลย ของพี่ผมเลยไม่มีเลย เอา เอาจริงๆฮะ ไม่มีเลย โอ้ตูต้องไปตรงนู้น อ่ะ กลับกันหนึ่งฮะ ไปคลิปก่อน เดี๋ยวก็ เดี๋ยว part หน้าก็ไปต่อกันเนาะ part นี้ก็ต้องไปละ ต้องไปทำธุระอีก กี่โมงแล้วเนี่ย สอง ไปสองโมงกว่าแล้วมั้ง เดี๋ยวต้องออกไปซื้อของอยู่นะ ซื้อของอยู่นะฮะ มันก็ต้อง คลิปก็ต้องจากกันไปด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ